เอาแล้วทุกคนได้เวลาแจกแล้วครับ มาเลือกเลยครับมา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 ตามผมมาตามผมมามานี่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 จะแจกเนี้ยเนี่ยมาเลยมาเลือกเลยครับ มาเลือกเลย โอเคโอเค เอาไปเลยไปเลยอ่ะมาเอามาเอามาเอา เลือกไปเลยเลือกไปเลย
Bombardiro crocodilo.
นี่สินะ นี่สินะคือความสุขที่เราได้ให้อะนะแล้วเราเราซื้อตัวนี้ดีกว่า เราซื้อตัวนี้ไปแจก
Bombardiro crocodilo.
ไป อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไป
Bombardiro crocodilo.
อย่าไป
Bombardiro crocodilo.
ฉันจะเอาไปแจก ฉันจะ ฉันเป็นคนรวย ฉันเป็นคนรวย ไปไปไปแจก เออ ฉันซื้อเข้าร้านแล้วก็ไปเอาเลยไม่ต้องเสียตังค์ เอา เออ เอาไปเลย เอาไปเลย เอาไป เอาไป คนละหนึ่งตัว เลือกเลย เลือกเลย คนละหนึ่งตัว หนึ่งตัว ไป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  มาเอา มาเอาเร็ว เอ้ย มา มา มาเอาดิ มาเอาดิ เนี่ย มาเอา มาเอา นี่บอมบาดิโลก็มีเอาไปเลย โอเค เฮ้ยทำไมตัวสามตัวนี้มันขายออกยากแถคือไม่มีไม่ไม่มี